ที่บ้านดูหน่อยได้ไหม เออพูดเราอย่างเงี้ย อันนี้จะเล่าให้ฟังนะสมัยเขาชอบกับออยใหม่ๆอ่ะ เออไม่กล้าพาออยมารู้จักเราเพราะว่าด้วยอาชีพลิเก คือแม่ยังไม่อยากให้มีแฟนใช่ไหม นั้นมาพูดเราไงแม่เออคือผมอะ เออผมก็เอออ่ะเราถามอะไรมีอะไรจะพูดไหมแต่ว่าแม่ผมอะ ไปคบกับใครอยู่คนนึงเขาว่านะคบกับใครอยู่คนนึงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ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 จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หนูขอได้ไหมแม่ขออนุญาตพามาเที่ยวบ้านหน่อยได้ไหมจริงดูแนทพูดอย่างเงี้ยขออนุญาตแม่ได้ไหมพาออยมาเที่ยวบ้าน เข้ามาที่บ้านดูหน่อยได้ไหม เออพูดเราอย่างเงี้ยเราเราถูเนี่ยเออก็เอามาสิไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย แนทจะเป็นอย่างนี้ตลอดจะทำอะไรจะขออนุญาตเหรอนะ แล้วคือแนทจะทำอะไรแบบว่าขออนุญาตเราตลอด จริงเขาเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะแล้วก็จะทำอะไรนะก็จะมาบอกเราอย่างซื้อรถซื้อลานี่เราจะเป็นคนซื้อเราจะเป็นคนบอกว่าแนทเอานี้เรามันก็แล้วเขาก็จะไม่เคยเถียงว่าผมไม่เอาผมไม่ชอบไม่มีนะคะเออ น่าสงสารใช่แนทกับออยเนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรที่น่าสงสารแหละอืม จริง ขออนุญาตเราอะว่าพาออยเข้ามาเที่ยวบ้านได้ไหม จริง <laughs> อย่างนี้เลยนะเอาจริงๆเป็นแบบนี้เลยอะ เออแม่มาที่หนึ่งใช่ค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันถึงวันเนี้ย เราก็ควรทำเพื่อลูกบ้างไง เราก็เคยต้องทำเพื่อลูกบ้างนี่เราเล่าในกรณีของเรื่องแนทสำหรับนุอะเหมือนกันลูกใหม่ๆเหมือนกันทั้งคู่อะค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ เออก็คือ จะประมาณนี้ ลูกเราทำอะไรก็คือจะแม่มาก่อน เราก็เลยมองว่าเออในเมื่อมันถึงเวลาเขาก็อายุมากแล้ว ใช่ไหมเขาก็อายุมากแล้วสามสิบแล้วอะไรเงี้ยมันจะมา อยู่กับแม่ตลอดชีวิตแม่จะบงการตลอดไปมันก็ไม่ใช่อะนะเราก็ดูอยู่ห่างๆแล้วก็เป็นห่วงอยู่ห่างๆอันนี้จะเล่าให้ฟังนะสมัยเขาชอบกับออยใหม่ๆอ่ะ เออไม่กล้าพาออยมารู้จักเราเพราะว่าด้วยอาชีพลิเก คือแม่ยังไม่อยากให้มีแฟนใช่ไหม นั้นมาพูดเราไงแม่เออคือผมอะ เออผมก็เอออ่ะเราถามอะไรมีอะไรจะพูดไหมแต่ว่าแม่ผมอะ ไปคบกับใครอยู่คนนึงเขาว่านะคบกับใครอยู่คนนึงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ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 จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หนูขอได้ไหมแม่ขออนุญาตพามาเที่ยวบ้านหน่อยได้ไหมจริงดูแนทพูดอย่างเงี้ยขออนุญาตแม่ได้ไหมพาออยมาเที่ยวบ้าน เข้ามาที่บ้านดูหน่อยได้ไหม เออพูดเราอย่างเงี้ยเราเราถูเนี่ยเออก็เอามาสิไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย